สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัย โสดาวงศ์เรียนอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่2สาขาช่างกลเกษตร วันนี้ผมจะพูดเรื่องสภาพและความสัมพันธ์ของการเลี้ยงสุกร สภาพการผลิตสุกรของโลก 1. เขตที่มีการผลิตสุกรของโลกแบ่งออกเป็น 5 เขต ด้วยเหตุที่เนื้อสุกรเป็นอาหารที่สำคัญของโลก มนุษย์บริโภคเนื้อสุกรถึง 50% ของเนื้อสัตว์ทั้งหมด ดังนั้นสุกรจึงเป็นที่นิยมกันแพร่หลายทั่วโลกโดยอาศัยแหล่งผลิตอาหารสุกรเป็นถิ่นสำคัญในการผลิตสุกร เพื่อสุกรจะได้สามารถเปลี่ยนอาหารที่มีราคาถูกเป็นเนื้อสุกรที่ราคาแพงได้โดยง่าย ดังนั้นแหล่งผลิตสุกรจึงจะอยู่รวมกันแหล่งเพาะปลูกพืชและธัญพืชดังต่อไปนี้ 1. แหล่งปลูกข้าว จะมีผลพลอยได้จากการสีข้าว คือรำข้าวและปลายข้าว ซึ่งใช้เป็นอาหารสำคัญยิ่งในการผลิตสุกรได้แก่ แถบเอเชียและแถบแอฟริกา แหล่งปลูกข้าวโพด ซึ่งเป็นแหล่งอาหารพลังงานที่สำคัญของการผลิตสุกร แหล่งที่เพาะปลูกมากได้แก่ แถบอเมริกาเหนือ อเมริกากลาง และยุโรปตอนใต้ 3. แหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลัง เป็นแหล่งอาหารพลังที่สำคัญของการผลิตสุกรเช่นกันแม้จะมีคุณภาพต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับข้าวโพดและข้าวโพด แต่ถ้าราคาถูกสามารถนำมาประกอบเป็นอาหารเลี้ยงสุกรได้เป็นอย่างดี แหล่งที่เพาะปลูกมันสำปะหลังได้แก่ เอเชีย แอฟริกาใต้ 4. การเพาะปลูกมันเทศมันฝรั่ง ถึงแม้จะมีราคาสูงแต่ก็อาจจะมีราคาตกต่ำได้เมื่อมีการผลิตมากขึ้น ทั้งยังมีผลพลอยได้จากการแปรรูป สามารถนำมาใช้เป็นอาหารเลี้ยงสุกรได้ แหล่งที่เพาะปลูกมันเทศและมันฝรั่งได้แก่ ประเทศในทวีปยุโรป 5 แหล่งที่เลี้ยงโคนมโดยการใช้ผลผลิตจากน้ำนมและผลิตจากการแปรรูปน้ำนมมาทำการผลิตสุกร แหล่งที่เลี้ยงโคนมมากได้แก่ ทวีปยุโรป แคนาดา และอเมริกากลาง กลุ่มประเทศของโลกที่มีการผลิตสุกรแบ่งออกได้เป็น 7 กลุ่ม 1. ประเทศเอเชีย มีการเลี้ยงสุกรที่ สุดมากที่สุดของโลก จำนวนสุกรเลี้ยงในแถบเอเชีย ในปีพ.ศ. 2544 รวม 482 ล้านตัว คิดเป็นร้อยละ 61 ของโลก ประเทศ สาธารณรัฐ ประชาชนจีน เป็นประเทศที่มีการเลี้ยงสุกรที่มาก ที่สุดในโลก โดยในปีพ.ศ. 2544 จำนวน 440 ล้านตัว คิดเป็นร้อยละ 56.45 ของโลก รองลงมาคือฟิลิปปินส์จำนวน 11 ล้านตัว ญี่ปุ่น จำนวน 9 ล้านตัว ไต้หวันจำนวน 7 ล้านตัว เกาหลีใต้จำนวน 7 ล้านตัว ไทยจำนวน 6 ล้านตัว ประเทศในกลุ่ม สหภาพยุโรปมี ปริมาณสุกร เป็นอันดับสองรองจากกลุ่มเอเชีย คือในปีพ.ศ. 2544 มีปริมาณสุกร 121 ล้านตัว โดยมี ประเทศที่เลี้ยงมากตามลำดับนี้ 1. เยอรมนี จำนวน 25 ล้านตัว สเปนจำนวน 22 ล้านตัว ฝรั่งเศส จำนวน 15 ล้านตัว เนเธอร์แลนด์จำนวน 13 ล้านตัว เดนมาร์ก จำนวน 12 ล้านตัว ประเทศในกลุ่มอเมริกาเหนือในปีพ.ศ. 2514 มีการเลี้ยงสุกรเป็นอันดับที่ 3 โดยมีสหรัฐอเมริกา มีจำนวนมากที่สุดคือ 59.85 ล้านตัว ประเทศในกลุ่มยุโรปตะวันออก ในปี พ.ศ. 2544 มีการเลี้ยงสุกรเป็นอันดับที่ 4 จำนวน 32.80 ล้านตัว โดยมีประเทศโปแลนด์มีปริมาณสุกร 16.50 ล้านตัว ประเทศในกลุ่มอเมริกาใต้ในปี พ.ศ. 2544 มีการเลี้ยงสุกรเป็นอันดับที่ 5 จำนวน 31.84 ล้านตัว ได้แก่ ประเทศบราซิล ประเทศในกลุ่มสหภาพโซเวียตในปี พ.ศ. 2514 มีจำนวน 25.60 ล้านตัว ประเทศในกลุ่มเอเชียในปี พ.ศ. 2544 มีจำนวน 2.49 ล้านตัว สัดส่วนผลิตประมาณร้อยละ 53 ของผลผลิตรวมลงมาได้แก่ สหภาพยุโรปร้อยละ 21 บราซิลและแคนาดาร้อยละ 3 และ 2 ของผลผลิตตามลำดับ ในปี 2550 คาดว่าการผลิตเนื้อสุกรจะมีปริมาณรวม 103 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจาก พ.ศ. 2500 ขออภัยครับ เพิ่มขึ้นจากปี 2549 ร้อยละ 3.62 ประเทศผู้ที่สำคัญส่วนใหญ่จะผลิตเพิ่มขึ้น เช่น จีน สหรัฐอเมริกา บราซิล เป็นต้น ความต้องการบริโภคเนื้อสุกรของโลก การบริโภคเนื้อสุกรของโลก ปี 2549 ปริมาณรวม 98.91 ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.85 เนื่องจากการเกิดโรคไข้หวัดระบาดในหลายประเทศ รวมทั้งปัญหาโรควัวบ้า ทำให้มีการบริโภคเนื้อสุกรเพิ่มขึ้น ทดแทนเนื้อไก่และเนื้อโค ประเทศที่มีการบริการ ขออภัยครับ ประเทศที่มีการบริโภคเนื้อสุกรมากที่สุดคือจีน มีสัดส่วนการบริโภคประมาณร้อยละ 53 ของปริมาณการบริโภครวม รองลงมาได้แก่ สหภาพยุโรป ร้อยละ 20 สหรัฐอเมริการ้อยละ 9 รัสเซียร้อยละ 3 ญี่ปุ่นร้อยละ 3 ในปี 2550 คาดว่าจะมีปริมาณการบริโภครวม 102 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2549 ร้อยละ 3 โดยประมาณ โดยประเทศผู้บริโภคเนื้อสุกรเพิ่มขึ้น นอกจากญี่ปุ่นคาดว่าปริมาณการบริโภคจะลดลงร้อยละ 1.15 เนื่องจากการบริโภคมีการปรับตัวลดลงจากช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมีการบริโภคเนื้อสุกรเพิ่มมากขึ้น ทดแทนเนื้อไก่และเนื้อโค ปริมาณการส่งออกและนำเข้าตลาดโลก การส่งออก การส่งออกเนื้อสุกรของประเทศผู้ส่งออกที่สำคัญในปี 2549 มีปริมาณ 5.18 ล้านตัน ลดลงจากปี พ.ศ. 2548 ซึ่งมีปริมาณ 5.21 ล้านตัน ร้อยละ 0.63 ประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปโดยเฉพาะเดนมาร์กเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ มีสัดส่วนการส่งออกร้อยละ 27 ของปริมาณส่งออกทั้งหมด รองลงมาได้แก่สหรัฐอเมริการ้อยละ 26 แคนาดาร้อยละ 21 บราซิลร้อยละ 10 และจีนร้อยละ 10 สำหรับบราซิลได้เกิดการระบาดของโรคปากและเท้าเปื่อยในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2548 แม้จะเกิดในพื้นที่ที่ไม่ใช่แหล่งเลี้ยงสุกรที่สำคัญ ก็มีผลต่อการส่งออกในปี 2519 โดยทำให้ปริมาณส่งออกถึง ส่งออกลดลงถึงร้อยละ 29.04 ในปี พ.ศ. 2550 คาดว่าจะมีปริมาณส่งออก 5.31 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2549 ร้อยละ 2.63 ประเทศผู้ส่งออกส่วนใหญ่ส่งออกเนื้อสุกรเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งคาดว่าจะส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปี พ.ศ. 2550 โดยส่งออกปริมาณ 1.40 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจาก 2549 ร้อยละ 4.16 ส่วนหนึ่งเนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนตัวลง เอื้ออำนวยให้สามารถส่งออกได้เพิ่มขึ้น การนำเข้าเนื้อสุกรของประเทศผู้นำเข้าเนื้อสุกรที่สำคัญในปี 2549 มีปริมาณ 4.23 ล้านตันลดลงจากปี 2548 ซึ่งมีปริมาณ 4.34 ล้านตัน คิดเป็นร้อยละ 2 เนื่องจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ เกาหลีใต้ นำเข้าลดทำให้ปริมาณนำเข้าโดยรวมลดลงในปี พ.ศ. 2550 คาดว่าจะมีปริมาณนำเข้ารวม 4 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2549 ร้อยละ 0.07 โดยคาดว่าประเทศต่างๆ ส่วนใหญ่จะนำเข้าเพิ่มขึ้น นอกจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ซึ่งยังคงนำเข้าลดลง สำหรับฮ่องกงในปี พ.ศ. 2550 คาดว่าจะนำเข้าเนื้อสุกร 0.32 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2549 ร้อยละ 2.26 ผู้ส่งออกรายใหญ่ที่ส่งออกเนื้อสุกรไปยังฮ่องกงได้แก่จีน บราซิล และสหรัฐและสหภาพยุโรป ครับ เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม Learning to do, doing to learn, earning to live, living to serve ขอบคุณครับ